สวัสดีค่ะทุกคน Panee ชวนคิดชวนทำนะคะ วันนี้ Panee จะชวนทุกคนนะคะ มาทำสบู่เหลวเปลือกมังคุดแล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ เปลือกมังคุดมีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ที่ยกมาในที่นี้ก็คือ เปลือกมังคุดสมานแผลทำให้แผลหายเร็ว ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว ทำให้สิวยุบเร็วแล้วก็ลดการอักเสบของสิวค่ะ ส่วนว่านหางจระเข้นั้นประโยชน์มากมายเหลือเกิน จึงได้ถูกขนานนามว่า สมุนไพรมหัศจรรย์จากธรรมชาติ
ว้าว
เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย คุณผู้ชมจะต้องเอาเปลือกมังคุดไปต้มแล้วก็มากรองเอาแต่น้ำ พักไว้ให้เย็น ว่านหางจระเข้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากตัดออกมาแล้ว ล้างยางออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม กรองเอาแต่น้ำเช่นเดียวกันค่ะ สองอย่างนี้ปริมาณรวมกัน Panee ใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ สารชำระล้างวันนี้ใช้ N แปดพัน อยู่ที่ 500 มิลลิลิตร ค่ะ วันนี้ Panee ใช้เกลือป่นแทนผงข้นนะคะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ กลิ่นที่ใช้วันนี้เป็นน้ำมันหอมระเหย เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ วันนี้เพิ่มน้ำผึ้งไปหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยนะคะ เป็นการเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวค่ะ ตามมาด้วยน้ำดื่มนะคะ เป็นน้ำดื่มจากขวดเลยค่ะ ใช้อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ไปค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เท N แปดพัน นะคะ ลงในชามหรืออุปกรณ์ที่เราเอ่อต้องการผสมนะคะ อ่า จากนั้นเทน้ำเปลือกมังคุดลงไป ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ตามมาด้วยน้ำว่านหางจระเข้นะคะ ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆคนเช่นกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็เติมน้ำเปล่าไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเติมหมดครั้งเดียวนะคะ ค่อยๆเติมไปค่ะ เติมเกลือลงไปนะคะ ค่อยๆเติมค่อยๆคนนะคะ ต่อมาก็เติมน้ำผึ้งนะคะ ส่วนน้ำมันหอมระเหยจะเติมเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะ พร้อมกับเติมน้ำที่เหลือให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทำแบบใจเย็นๆนะคะทุกคน ระหว่างนี้จะมีฟองเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คนไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว รอให้ฟองยุบแล้วก็ตักใส่ขวดเอาไว้ใช้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้สบู่สมุนไพรที่อาบสบายผิวมากๆเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมชื่นใจอีกต่างหากค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ อยากจะให้ทุกคนไปลองทำใช้ดูนะคะ อาบสะอาดอาบสบายแล้วก็ประหยัดอีกต่างหากค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนได้บ้างนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ